คนเราอะทำอะไรก็รู้จักคิดมั่งนะ จะมารังแกอะไรกันนักกันหนา อยู่ใน YouTube ก็แทบจะไม่มีที่ยืนแล้วโดนแต่คนรังแก กลับไปอยู่ TikTok ก็ยังตามรังควานกันอีก ไม่มีวันสิ้นสุด ทำแบบนี้ได้ยังไง
ว่าไงนะ
ฝากบอกเลยนะ ยิ้มให้อยู่ กับเดชาพ่อค้าปลาหมา คุณจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันอุตส่าห์หนีไปจาก YouTube พวกคุณก็ยังตามไปรังควานใน TikTok อีก จะไม่ให้ฉันมีที่ยืนในสังคมโลกโซเชียลนี้เลยหรือไง ฝากบอกด้วยจะทำยังไงกับฉัน มาเคลียร์กัน เคลียร์กันให้จบณบัดนี้
ตกลงจะยอมไหม จะให้หรือเปล่า จะให้หรือไม่ให้ถามคำเดียว